อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ซึ่งที่นั่นเนี่ยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบยอดดอยสูงชันค่ะคุณผู้ชมทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ม้าออกไปลาดตระเวน แล้วก็เฝ้าระวังในพื้นที่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเลยนะคะ นี่เป็นภาพของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองค่ะนำม้าออกลาดตระเวนบริเวณชายแดนด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอยสูงชัน เพื่อที่จะป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของชาวเมียนมา ที่ก็ต้องการกลับเข้ามาหางานทำในประเทศนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนไทยเนี่ยลักลอบหนีเข้าเมืองออกไปนะคะ ไปทำงานในบ่อนคาสิโน แล้วก็สถานบันเทิงในประเทศเพื่อนบ้านนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักในช่วงนี้ เพื่อปกป้องประเทศให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ค่ะ แต่ด้วยชายแดนที่มีระยะทางยาว แล้วก็ง่ายต่อการลักลอบเข้าออก จึงเป็นงานหนักของเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นตามแนวชายแดนให้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยสำหรับการออกลาดตระเวนนอกจากจะเป็นหนึ่งในมาตรการการเฝ้าระวังชายแดนแล้วนะคะ ยังได้พบปะกับประชาชนในชุมชนบนดอยสูงอีกด้วย ทั้งนี้ตามปกติหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมือง ก็จะมีการใช้ม้าหรือว่าล่อขนยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ รวมทั้งเสบียงอาหารน้ำดื่ม ส่งไปให้ฐานปฏิบัติการที่อยู่บนพื้นที่สูง ที่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถเข้าไปถึงได้ การนำม้ามาใช้ลาดตระเวนก็ยังมีข้อดีที่สุดคือไม่มีเสียงค่ะ จะได้ทำให้ผู้ร้ายเนี่ยคือไม่รู้เวลาที่จะเข้าไปล้อมจับนั่นเองนะคะ ถัดไป